อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาวิ่งเล่นกันนี่มีสัตว์ทั้งหลายแหล่เลยนะครับมีกี่ตัวครับเนี่ยนี่อันนี้คือเจ้าช้างโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยครับอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซื้อมาที่สนามหลวงสองนะครับนี่ใส่ถ่านสามก้อนนะครับ อ่า
เปิดตรงนี้นะ
นี่สวิตช์ไปตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราก็ปิดปิดฝาด้วยนะครับ
โอ้ลืมปิด ลืมปิด
จริงๆเนี่ยท้องไอ้ช้างเนี่ยมันจะมีอยู่สองสีปิดอ่ามันจะมีอยู่สองสีมันจะเป็นสีสีดำด้วยนี่ดูเห็นไหม โอ้โห ดูนะครับ ไฟที่ตาเป็นสีแดงด้วยเห็นไหม อ่า อ่าตัวต่อไปครับเป็นเจ้าควายนี่ตาสีแดง ไอ้อ่าวิ่ง โอ้วิ่งอย่างเร็วเลยอ้าวตัวต่อไปมา อืม เนี่ยโอ้โหสีสันสดใสมากเลยนะครับ อืม นี่พี่วัวก็มาอุ้ย พี่วัว โอ้โหควายวิ่งเร็วเร็ว อ่ามาดูตัวต่อไปนี่ อันนี้คือม้านะครับ อ่าวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆครบแก๊งเลยนะครับช้างม้าวัวควาย อืม นี่ดูม้าลายกับม้าแข่งกันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ยรู้สึกว่าม้าจะวิ่งเร็วกว่านะครับดูสิครับ ม้าแซงไปแล้วโอ้โห โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย